สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ aespa กันนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยหลังจากที่ประกาศออกมาว่า aespa นะครับจะได้เข้าร่วมเทศกาลดนตรีนะครับที่ Coachella ก็มีแฟนๆและรวมไปถึงคนที่ติดตามวงการ K-pop นะครับให้ความสนใจกับข่าวนี้เป็นอย่างมากรวมไปถึงมีคนพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ aespa และก็งาน Coachella นี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีแฟนๆบางส่วนเนี่ยออกมาพูดกันว่าในงาน Coachella ครั้งนี้นั้นเนี่ย SM นะครับจะให้ aespa นั้นร้องเพลงสดๆบนเวที Coachella หรือเปล่า หลังจากที่หลายๆ ครั้งนะครับก็มีเหล่าแฟนๆบางส่วนรวมไปถึงคนที่ติดตามวงการ K-pop เนี่ยออกมาพูดกันนะครับเกี่ยวกับการร้องเพลงของ aespa บางคนเนี่ยก็บอกว่า aespa นั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ lip sync มากเกินไป บางครั้งเนี่ยก็บอกว่า backing track นะครับที่ใช้ในการแสดงแต่ละครั้งนั้นเนี่ยมีเสียงดังที่กลบเสียงจริงมากเกินไปอยากให้ aespa นั้นเนี่ยร้องเพลงสดๆบ้างนะครับซึ่งเรื่องนี้เองเป็นหนึ่งในเรื่องที่คนที่ไม่ชอบ aespa นะครับได้มีการนำเอาเรื่องนี้เนี่ยมาพูดกันอยู่บ่อยๆทุกครั้งที่มีประเด็นดราม่าหรือว่ามีประเด็นที่ไม่ดีเนี่ยพูดถึง aespa กันนะครับในการขึ้นแสดง Coachella ครั้งนี้นะครับแฟนๆที่ติดตาม aespa มาหรือว่าเหล่าไม้เนี่ยก็อยากให้ aespa นั้นนะครับโชว์ศักยภาพที่พวกเธอมีทั้งหมดประมาณว่าร้องสดให้ anti ดูเลยนะครับให้รู้กันไปเลยว่าความสามารถในการร้องเพลงของพวกเธอนั้นเนี่ยปังขนาดไหนแฟนๆบางส่วนนะครับก็บอกว่าเด็กฝึกจาก SM รวมไปถึงไอดอลจาก SM นั้นไว้ใจเรื่องคุณภาพของการร้องเพลงได้เลย ถ้าหากว่าได้ร้องสดเนี่ยเสียงต้องดีแล้วก็เสถียรมากๆแน่นอน และถ้าหากว่าพูดถึงการร้องสดของ aespa นะครับก็จะมี stage ในการรับถ้วยรางวัลนะครับช่วง encore ของเพลง Savage เนี่ยสาวๆ aespa ก็ได้โชว์ร้องสดในรายการเช่นกันนะครับหลังจากที่ชนะถ้วยรางวัลในรายการเพลง ซึ่งใน stage นั้นเนี่ยก็มีแฟนๆออกมาชื่นชมรวมไปถึงชาว netizen เกาหลีเนี่ยออกมาชื่นชมการร้องเพลงของสมาชิกจาก aespa ทั้ง 4 คนเนี่ยอยู่มากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น high note ไหนเนี่ยก็เก็บอยู่รวมไปถึงการร้องเนี่ยก็ดีมากๆเสียงเนี่ยเสถียรมากๆจริงๆ จากที่เราได้ไปดูมาเช่นกันนะครับninngning เนี่ยก็เก็บทุกเม็ด และก็ใช้เทคนิคในการร้องเพลงที่ดีมากๆ โดยเฉพาะ high note ท่อนหลังๆของเพลง Savage นะครับเรียกได้ว่าส่งรับกันกับ Winter ได้ดีมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่า aespa นั้นเนี่ยพวกเธอไม่ได้มีความสามารถในการร้องเพลงหรือว่าร้องเพลงได้ไม่ดี เพราะว่าก็มีให้เห็นกันอยู่หลาย stage เช่นกันสำหรับการโชว์พลังเสียงของสาวๆทั้ง 4 คน แต่ว่าในงาน Coachella ครั้งนี้นะครับก็มีแฟนๆบางส่วนเนี่ยที่ออกมาพูดกันนะครับว่ากลัว SM นั้นเนี่ยจะให้ aespa lip sync มากๆ เพราะว่าถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันอาจจะเกิดผลเสียหรือว่าส่งผลที่ไม่ดีต่อชื่อเสียงของ aespa ได้นะครับหลังจากที่การแสดงนั้นจบลง แต่ว่าแฟนๆบางส่วนนะครับก็ค่อนข้างมั่นใจว่างานระดับนี้แล้ว SM นั้นเนี่ยปล่อยให้ aespa ได้โชว์ของกันอย่างแน่นอน เพราะว่าจากเบื้องหลังของการซ้อมนะครับได้มีการปล่อยออกมารวมไปถึงในสื่อโซเชียลของ aespa เนี่ยก็ได้มีการอัพนะครับรูปไมค์ลอยของทั้ง 4 คนที่เป็นไมค์แบบจับ ซึ่งถ้าหากใช้ไมค์นี้ในการแสดงเนี่ยมันจะเก็บเสียงได้ดีมากๆ และมันก็จะทำให้การร้องเพลงเนี่ยเสถียรมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยแฟนๆก็เลยมั่นใจนะครับว่าการแสดงที่ Coachella ครั้งนี้สาวๆ aespa นั้นจะต้องร้องสดแบบปัง 100% แน่นอน เพราะงานที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ SM เนี่ยไม่ปล่อยให้ aespa นั้นเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ลิปซิงค์ทั้ง 3 เพลงอย่างแน่นอนเลย ยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าถ้าหากว่า aespa นั้นเนี่ยเธอได้ร้องสดในงานแสดง Coachella นี้จริงๆ นั้นจะปังขนาดไหน และเหล่าแอนตี้นะครับจะรู้สึกยังไงกันบ้าง แต่ถ้าหากว่า SM นั้นยังให้ aespa ลิปซิงค์อยู่เนี่ยก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับกลัวใจว่านี่จะกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เหล่าแอนตี้หรือว่าทำให้คนที่ไม่ชอบ aespa เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยนำเรื่องนี้กลับมาโจมตี aespa ได้อีกครั้งนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นห่วงแล้วก็กังวลกันไม่น้อยเลย แต่ว่าซึ่งในตอนนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับว่าสาวๆ aespa กับการแสดงที่ Coachella นั้นเนี่ยจะเป็นการร้องสด หรือว่าเป็นการแสดงแบบเปิด backing track ไปด้วยนะครับหรือว่าจะลิปซิงค์100%ยังไงก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าในงาน Coachella วันนี้สาวๆ aespa นั้นจะขึ้นแสดงโดยการร้องแบบไหน ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ aespa กับการขึ้นแสดงที่เทศกาลดนตรีเพลง Coachella กันด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้คิดว่า aespa ในการขึ้นแสดงงานที่ Coachella ครั้งนี้เธอจะร้องสด 100%หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับแต่เราขอนะครับทุกคนพยายามอย่าคอมเมนต์ในเชิงที่มันดราม่าหรือว่ามีการกล่าวถึงวงอื่นๆ ที่เป็นในทิศทางที่ไม่ดีนะครับเพื่อป้องกันการดราม่าหรือว่าการเชื่อมโยงไปยังด้อมอื่นแบบเสียหายๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นเนี่ยมีการเปิด war กันเกิดขึ้นนะครับเราเนี่ยค่อนข้างรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็อยากขอร้องให้ทุกคนนะครับคอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพพูดคุยกันดีๆนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันจะดีกว่าสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องOMK KPOP ไปด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับสาวๆ aespa ทั้ง 4 คนในการแสดงที่ Coachella ด้วยนะครับสาวๆนั้นจะต้องตื่นเต้นกันอย่างมากแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเหล่าไม้ทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ aespa กันนะครับมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ aespa กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ